2 โลโอท็อป อุ้ยสละสละน่ากินจังเลยอ่ะสละหวานไหมจ๊ะ
เรียนไปทำไม
ยายไม่ไป
แม่ไปทำไม
ไม่ไปครับ
ลาครับ
ครับ
ลา
ไอ้น้องพัดอะ วชิรายังไม่เสร็จเข้าไอ้น้องจอยนะเด็กไปขึ้น
อยู่ดีๆมาเลิก3รายการแล้วก็ขนข้าวของออกจากบ้านพี่ติ๋มเนี่ย
เมืองสามารถยื่นต่อปปชให้ตรวจสอบเรื่องนี้ได้ นะครับ